นี่ครับคำโตๆเลยครับ เพื่อนสวัสดีครับดมข้าวนะจ๊ะวันนี้เราจะมากินเมนูที่เห็นแล้วว่าโอ้น้ำลายไหลนะเพื่อนนะนี่คือหมูสามชั้นแปดชั่วโมงนะครับสูตรแปดชั่วโมงแต่ว่าเป็นสูตรแห้งสูตรเข้มข้นสูตรเคี่ยวจนเข้าเนื้อเลยนะครับผมแล้วก็กินกับข้าวร้อนๆห้าถ้วยนะครับมีน้ำจิ้มอีกสามสีนะซอสพริกน้ำจิ้มไก่แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำอัดลมซ่าๆแก้วใหญ่ๆนะเดี๋ยววันนี้จะมากินไปเมาส์ไปกันนะครับผมมีเพื่อนถามมาเยอะนะครับว่าแบบเอ๊ะถ้าสมมติว่าเราเป็นคนแบบกินหนักกินเยอะกินทั้งวันอย่างเงี้ยเราจะมีวิธีแก้ปัญหาไม่ให้ท้องอืดท้องเฟ้อหรือว่าจะมีวิธีแบบควบคุมน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมากินไปเมาส์ไปแล้วก็ตามสไตล์ดมข้าวเนาะว่าเอ๊ะมีวิธีแก้ปัญหายังไงอย่างงี้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้กินกันก่อนนะเดี๋ยวเรื่องเมาส์ค่อยว่ากันนะครับผมโอเคทุกอย่างพร้อมแล้วเรามากินกันเลยดีกว่านะครับ นี่เพื่อนครับดมเคี่ยวจนเขาแบบ เข้มอย่างนี้เลยนะน่ากินมากๆเลยนะครับผมนี่ครับคำโตๆเลยครับ เข้มข้นมากอร่อยมาก ทำให้ข้าวร้อนๆเพื่อนจ๋า ชอบ ดมเคี่ยวจนแบบ เข้มข้นมากนะครับผม โอ้อร่อยอ่ะปลา ดมใส่แบบอบเชยกับดอกโป๊ยกั๊กให้เขาแบบมีกลิ่นจางๆ มีความแบบติดพะโล้นิดนึง แต่ว่าไม่ใช่พะโล้นะครับผมเป็นลักษณะแบบ ซีอิ๊วอ่ะอืมซีอิ๊วหวานๆ แล้วก็มีกลิ่น ของสมุนไพรอ่ะ อร่อยมากเลย รักมาก คลุกกับข้าวร้อนๆนะครับ นี่เลยครับผม อร่อยมากครับ เดี๋ยวระหว่างกินนะครับผมโดขอกินตัวนี้นิดนึงนะวีต้าพรุนพลัสนะครับ เข้มข้นมากๆเลย อืม นี่เพื่อนจ๋าลองทำเมนูนี้ได้นะ เป็นเมนูที่แบบเลิศนะ จริงๆถ้าสมมติแบบเพื่อนๆคนไหนแบบอาจจะไม่ได้มีเวลาแบบทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ดมว่า สามสี่ ชั่วโมงก็ได้แล้วนะคะผม แต่ดมเป็นคนแบบชอบกินแบบ แปด ชั่วโมงอ่ะแบบลื่นๆปรืดๆแต่เพื่อนจ๋าดมเคี่ยวตั้งแต่เช้าเลยนะ จนได้กินอีกทีก็ตอนเย็นเลยนะครับผม นี่ครับกินกับข้าวร้อนๆนะครับผม อร่อยมากมาก น้ำอารมณ์ซ่าๆนะครับ เออ สุดยอด นี่ครับดูเข้มข้นมากนะเพื่อนนะโดมจะใส่พริกไทยค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับผมเพราะว่าโดมรู้สึกว่าพริกไทยเขาจะแบบทำให้มีกลิ่นที่หอมมากเลยนะครับผมแล้วก็มีกลิ่นแบบเผ็ดๆจางๆนิดนึงอ่ะเพื่อนจะอร่อยมากนะครับผมโดมเป็นคนชอบทานอาหารนะจะเป็นสูตรที่แบบคืออาจจะทำไม่เหมือนใครอ่ะแต่ออกมาจะอร่อยมากเลยอ่ะอยากให้เพื่อนๆลองชิมนะครับผมเดี๋ยวสักว่าอาจจะแบบเปิดร้านอาหารอย่างเงี้ยเนาะแล้วทำเมนูอย่างเงี้ยให้เพื่อนกินอ่ะเพื่อนๆต้องมีความสุขกันแน่เลยอ่ะอืม ชอบกินอะไรอย่างนี้มากเลยอ่ะแม่ อร่อย กินเคี่ยวมาจนแบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยอ่ะ อืม วันนี้นะพูดนะ น้ำเคี่ยวกับซอสพริกนะ ดูเหมือนไม่เข้านะแต่อร่อย อืมชิ้นนี้ มีความแบบ หนังลุ่ยออกมานิดนึงนะครับผมว่าว่าต้มจนเขาลุ่ยเลยนะ อันนี้ขอราดน้ำจิ้มซีฟู้ด มาแล้วครับ ดีครับ รสชาติเขาจะเป็นลักษณะแบบหวานเค็มหอม ข้น เวลาเคี้ยวเข้าไปอ่ะครึบเลยไม่ต้องเคี้ยวเยอะนะครับผมแล้วก็มีกลิ่นของสมุนไพรอบเชยกับดอกโป๊ยกั๊กที่โดมใส่เข้าไปนะ perfect มากอืม อืมเฮ้ยสีมันแล้วครับ มีเพื่อนหลายคนถามโดมมาว่า เอ๊ะ ถ้าสมมติว่าแบบเป็นคนกินหนักกินเยอะกินทั้งวันอย่างเงี้ย จะมีวิธีแก้ปัญหาไง เพราะบางทีรู้สึกกินแบบ เอ๊ะ ท้องอึดอัด หรือว่าแบบเป็นคนกินแล้วไม่สบายท้อง ขับถ่ายไม่ดี มีคนรอบข้างหลายคนนะครับผมแนะนำให้โดมดื่มตัวนี้ครับ นี่นะครับผม วิต้าพรุนพลัสนะครับผม วิต้าพรุนพลัส ตัวนี้มีคนหลายคนแนะนำบอกว่าเฮ้ยแบบให้โดมลองกินดูได้นะครับผม เพราะว่านอกจากเขาจะช่วยในเรื่องของการแบบทำให้ท้องไม่อึดอัดทำให้ท้องสบายท้อง โดมกินแล้วก็มีรู้สึกมีความสุขนะครับผมจากที่เป็นคนที่กินมีความสุขอยู่แล้ว กินแล้วรู้สึกสบายใจแล้วก็มีความสุขขึ้นไปอีกนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เขามีได้ถึง หมื่น มิลลิกรัมเลยนะครับผมเรียกได้ว่ากินเข้าไปแล้วทำการถ่ายท้องแล้วก็ขับถ่ายคล่องเลยนะครับผมแล้วก็เรากินได้อย่างสบายใจนะครับผมที่สำคัญเขามีคุณประโยชน์เยอะมากเลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมเขามีกรดแพนโทเทนิกนะครับ สามารถเปลี่ยนไขมันโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตมาเป็นพลังงานนะครับผมช่วยในเรื่องของการเผาผลาญได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมส่วนตัวโดมโดมพอกินเข้าไปก็รู้สึกสบายใจขึ้นไปอีกนะครับผมแล้วก็เพื่อนคนไหนเป็นสายกินเหมือนกันนะครับผมสามารถดื่มตัวนี้ได้เลยนะครับผมวีต้าพรุนพลัสนะครับผมซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับ นี่ครับโอ้ย เหลือแค่สองชิ้นน่ะเราสามารถกินได้อย่างสบายใจนะครับผมตราบใดที่เรามีเคล็ดลับดีๆนะครับผมแล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับผมรับรองนะเคล็ดลับดีๆกับออกกำลังนะเพื่อนนะเขาจะช่วยจริงๆนะทำให้แบบเราสามารถจะเป็นคนที่กินอย่างมีความสุขได้นะครับผม อืม อืมหมดแล้วเหรอ อืม กับพริกอร่อย นี่นะครับหมูสามชั้นคำสุดท้ายแล้วนะครับ อร่อย ชอบข้าวอ่ะข้าวเป็นอะไรที่กินง่ายอ่ะเพื่อน แต่ซอสเนี่ยคลุกกับซอสพริกก็อร่อยนะครับข้าวร้อนๆนะ หมดแล้วครับ อร่อยมาก ว้า สุดยอด สุดยอดอร่อยมาก เดี๋ยวน้ำนี้เราจะเก็บไว้คลุกกับข้าวที่หลังนะขอบคุณครับ เรียบร้อยนะครับเพื่อนครับกับหมูสามชั้นแปดชั่วโมงสูตรเคี่ยวเข้มข้นแบบแห้งๆนะเพื่อนนะ อร่อยมากๆนะครับผมกินกับข้าวนะฟินฟินนะครับผมแล้วก็วันนี้โดมกินแบบสบายใจนะครับผมมีความสุขนะเพราะว่าโดมก็กินตัวนี้ด้วยนะครับผมวีต้าพลูนพลัสนะครับผมเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ง่ายเลยนะครับผมที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับช่วงนี้เขามีโปรนะสองขวดห้าสิบห้าบาทจากเจ็ดสิบบาทนะครับผมถึงสิบแปดพฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับไปลองหาซื้อกันได้เลยนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะวันนี้ดมลาไปแล้วนะครับผมขอบคุณสำหรับทุกการรับชมเลยนะบ๊ายบายครับ